ปลาหมอสีคางดำฝันร้ายของเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ปลาหมอสีคางดำเพศเมียจะวางไข่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟอง โดยในรอบหนึ่งปีสามารถเพิ่มประชากรได้ประมาณ หก ล้านตัว เพียงพ่อแม่พันธุ์หนึ่งคู่เท่านั้น ระยะเวลาฟักประมาณ สี่ถึงหก วัน ซึ่งปลาชนิดนี้สามารถวางไข่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อย อาหารของปลาหมอสีคางดำกินทั้งพืชและสัตว์ แพลงก์ตอน ลูกปลา ลูกหอย รวมถึงซากสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ชอบกินกุ้งทะเล โดยเฉพาะกุ้งกุลาดำ กุ้งแวนาไมและกุ้งแชบ๊วย รวมถึงลูกปลาวัยอ่อน ปลาหมอสีคางดำเป็นปลาต้องห้ามตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากเป็นปลาที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศแหล่งน้ำของไทย และสร้างความเสียหายส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำพื้นถิ่นเป็นอย่างมาก ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีมานานกว่า สาม ปี แต่ยังไม่สามารถกำจัดได้อย่างถาวร ปัจจุบันประเทศไทยพบรายงานการรุกรานในพื้นที่ชายฝั่งทะเลหลายจังหวัด เช่น สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระยอง และสมุทรสาคร การเพิ่มจำนวนประชากรของปลาหมอสีคางดำสามารถขยายได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ เกษตรกรตำบลบางโทรัด ตำบลนาโคก และตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร แจ้งปัญหาดังกล่าวต่อสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อหาแนวทางแก้ไข และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือ จากปัญหาดังกล่าว สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เล็งเห็นความสำคัญ จึงประสานบูรณาการร่วมกับวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร ดำเนินโครงการแปรรูปปลาหมอสีคางดำ เพื่อแก้ปัญหาให้ให้เกษตรกรในภาวะวิกฤต ในพื้นที่ทั้งสามตำบล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดประชากรและการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำ
เราจะตัดมันเพื่อฟู เพราะฉะนั้นเทคนิคการผัดก็มันตรงที่จะผัดของเราเนี่ยมันยิ่งย่นยิ่งเล็กเข้าเรื่อยๆเท่ากับว่าไข่สองฟอง ไฟแรงเลยเนี่ย ด้วยความที่มันมีน้ำตาลเยอะมันจะไหม้ เนาะมันจะไหม้ขอบจะยิ่งขอบบางๆ เนี่ย สู้เราต้องสู้เนาะเรายิ่งเราอยู่กับธรรมชาติ คนมากเนื่องจากมันยังแห้งไม่เต็ม รสชาติเนี่ย พอมีรสชาติจะจะเวลากินเนี่ย อร่อยไหมรสชาติโอเคถ้าแห้งกว่านี้มันจะอร่อยกว่านี้
วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เราก็ได้มาทำการอบรมทำวิจัย ปลาหมอคางดำนะคะ ทำเป็นปลาสวรรค์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตร กับวิทยาลัยชุมชนที่นำ วิทยากรมามา มาสอนให้ชุมชนของเราได้แปรรูปเพิ่มมูลค่า จากปลาหมอแดดเดียวที่เราได้กิโลละหนึ่งร้อยแต่พอมาแปรรูปเป็นปลาสวรรค์เราก็จะได้ถึงสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตร แล้วก็ทางวิทยาลัยชุมชนที่นำวิทยากรมาแปรรูปให้ทางชุมชนของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ